ครับวันนี้เราจะมาทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง vivo V20 กันนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนชาว Techhangout Battle นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับการทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง vivo V20 นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของทาง vivo ในตอนนี้เราอยู่ในความละเอียด 4K 30 fps ซึ่งเป็นความละเอียดที่ถ่ายได้เยอะที่สุดของทาง vivo V20 ตัวนี้แน่นอนว่าในเรื่องของคุณภาพถือว่าทำงานได้ดีมากๆนะครับ มี HDR มาให้ใช้งานด้วย รวมถึงการซูมนั้นรองรับสูงสุดที่ 6 เท่านะครับสำหรับทาง vivo V20 ตัวนี้ ในเรื่องของคุณภาพการกันสั่นนั้นถือว่าทำได้ดี แต่แน่นอนว่าในการกันสั่นนั้นอาจจะไม่ได้เทพเท่าไหร่นะ เมื่อเราเดินแบบนี้นะครับผมนี่ก็ยังมีความสั่นไหวอยู่บ้างแต่ในระบบของมันก็ถือว่ามีการชดเชยอยู่บ้างนะครับตอนนี้คือถ้าไม่มีการกันสั่นนั้นภาพที่ได้ก็จะสั่นไหวเยอะกว่านี้พอสมควร แต่อันนี้ก็ถือว่านิ่งใช้งานได้โอเคเลยนะ เมื่อเทียบกับ ระบบรุ่นก่อนๆหรือว่าตัวก่อนๆของทาง vivo การกันสั่นตัวนี้ถือว่าพัฒนาดีขึ้นในตัว 4K รวมถึงความคมชัดนั้นก็ใช้งานได้ดีครับ ไม่ได้แย่นะฮะ นี่สามารถซูมได้ 6 เท่าแบบนี้เลย นี่ส่วนการเก็บแสงสี white balance นั้นค่อนข้างตรงแล้วก็ Dynamic Range ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ ไม่ได้เจอแสงอาทิตย์อย่างไงก็ตามนะฮะนี่ ครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับการถ่ายวิดีโอนะครับของทาง vivo V20 ในเวลากลางคืนกันต่อนะครับ ในตอนนี้อยู่ในความละเอียดที่ 4K 30 fps อย่างที่บอกไปว่าทาง vivo รุ่นนี้รองรับสูงสุดแค่ 4K 30 fps นะครับ แล้วก็ Full HD ในมุมกว้างนะครับผมเท่านั้น ซึ่ง 4K จะไม่รองรับในการถ่ายมุมกว้างนะครับผม ส่วนเวลากลางคืนนั้นในตัวภาพตอนนี้แน่นอนว่าเป็นระบบการสั่นแบบ EIS ทำให้ เวลาที่เราเดินถ่ายภาพนะครับผมภาพมันจะมีการซ้อนเฟรมนิดหน่อย เป็นปกติของการถ่ายวิดีโอ 4K หรือว่าถ่ายวิดีโอที่แสงน้อยในเวลากลางคืน ที่มีระบบการสั่นพิเศษเข้ามาช่วยหรือว่า EIS เข้ามาช่วย ซึ่งทุกค่ายก็จะเจอปัญหานี้เหมือนกันหมดนะครับผม ส่วนในเรื่องของการซูมนั้นทาง vivo V20 ตัวนี้ซูมได้สูงสุด 6 เท่าเท่านั้นนะครับในการถ่ายวิดีโอ 4K แบบนี้ ส่วนเรื่องของสีสันการเก็บแสงต่างๆนั้นถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลย ในแง่ของการกันสั่นถ้าถือนิ่งๆอย่างเงี้ยครับแพนกล้องปกติถือว่าใช้งานค่อนข้างดีมากๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เดินไปแล้วนั้นต้องระวังเรื่องของ EIS ทำงานมันอาจจะให้ภาพนั้นมีความสั่นไหวอยู่บ้างเล็กน้อยในตัวของเฟรมภาพนะครับผม การถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 50 เฟรมนั้นก็ใส่เข้ามาให้แทน 60 เฟรม แน่นอนว่าในการถ่ายแบบนี้จะเห็นว่าความ smooth เวลาเราแพนกล้องนั้นดีกว่าเดิมชัดเจนนะครับนี่เวลาแพนกล้องแบบนี้ นะครับ มันจะยังคงมีความ smooth ความลื่นไหลที่มากขึ้นพอสมควร แต่แน่นอนว่า เมื่อใช้งาน EIS แล้วความ smooth เวลา pan กล้องพวกนี้มันก็จะโดน drop ลงไปเพราะว่าเป็นระบบชดเชยการสั่น EIS ที่เข้ามาทำให้ frame rate อาจจะไม่ได้ลื่นมากนะแต่การกันสั่นก็จะดีขึ้นนะครับ เดินถือมือเดียวยังสบายๆเลย ถ้าเป็นก่อนหน้านี้การถ่ายแบบ 60 เฟรมหรือว่า 50 เฟรมนั้น เดินถ่ายแบบนี้ก็มีความสั่นไหวพอสมควร แต่ในครั้งนี้ถือว่าทำออกมาได้ประทับใจพอสมควรเลยครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพนั้นใช้งานได้ดีนะฮะนี่แม้จะเป็น Full HD 60 50 เฟรมก็ตาม แต่การเก็บ Dynamic Range คุณภาพตึกต่างๆ นั้นละเอียด detail มาค่อนข้างครบ แล้วก็แสงไม่ over เกินไปด้วย ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 50 เฟรมนะครับผมก็ต้องค่อนข้างแปลกใจนิดนึงว่าทาง vivo นั้นไม่รองรับการถ่าย 60 เฟรม แต่เป็นการใส่แบบ 50 เฟรมเข้ามานะครับแน่นอนว่าที่ค่อนข้างน่าตกใจก็คือในเรื่องของการกันสั่นนั้นทำได้ดีกว่าที่คิด เมื่อเทียบกับ rate ราคาของมันก็ต้องบอกกันตรงๆว่า vivo นั้นเน้นเรื่องกล้องมานานพอสมควรและก็ในครั้งนี้ การถ่ายวิดีโอนั้นถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ถือว่าเป็นค่ายหนึ่งที่เน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดีครับ จะเห็นได้ชัดว่าการจัดการแสงสี โทนสี white balance แล้วก็ความฟุ้งของภาพแสงต่างๆนั้นทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของเสียงนั้นมีไมค์ตัดเสียงรบกวนเข้ามาให้ แล้วก็โฟกัสเสียงคนได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่างานวิดีโอของค่ายนี้พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน และก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับผม แม้ว่าจะเป็นใน rate ราคาไม่แพงก็ตามนะครับ ในรุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลย ไม่ต่างจากรุ่นพี่ V20 Pro 5G เลยนะครับ นี่ครับเมื่อใช้งานถ่ายเลนส์ปกติกันบ้างนะครับในความละเอียด Full HD 30 เฟรมเดี๋ยวเราจะลองเทียบกันดูกับมุมกว้าง ก็จะเห็นความแตกต่างกันชัดเจนในเรื่องของการรองรับมุมต่างๆ แต่ที่ดีกว่าของทางมุมเลนส์ปกติคือการกันสั่นนะครับผมคือแม้จะเดินถ่ายก็ตาม แต่รู้สึกได้เลยว่าในการกันสั่นนั้นทำงานออกมาได้ดีขึ้นเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับเลนส์มุมกว้าง รวมถึงการโฟกัสเองนะครับก็ทำได้ไวพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับเป็นรุ่น V20 แบบนี้ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน V19 หรือว่า V ก่อนหน้านี้นั้นบอกเลยว่าวิดีโอพัฒนาขึ้นแบบชัดเจนนะครับผมถือว่าเป็นค่ายที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งต่างๆทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังก็ตามนะครับ นี่สามารถซูมได้ 6 เท่าเช่นเดิมนะครับสำหรับทางกล้องหลังวิดีโอตัวนี้ การถ่ายวิดีโอนะครับผมมุมกว้างนั้นรองรับที่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้น แต่ข้อดีของมันก็คือมีการโฟกัสเข้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับทาง vivo V20 ตัวนี้ ทำให้เรื่องของการถ่ายวิดีโอ ทั้งมุมกว้างมุมปกติ หรือแม้จะเป็น 4K ก็ตามนั้นทำออกมาได้ค่อนข้างประทับใจนะฮะ ส่วนตัวถือว่าเห็นการพัฒนาของทาง vivo ออกมาค่อนข้างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ หรือว่าค่ายอื่นๆก็ตาม ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนั้นมีฟีเจอร์การถ่ายที่ดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ รวมถึงคุณภาพ Dynamic Range การจัดการแสงสี HDR นั้นทำออกมาได้ประทับใจพอสมควร เดี๋ยวเราจะมาดูครับมุมมองเมื่อเทียบกันนะฮะเห็นว่ามุมมองกว้างนั้นดีกว่าชัดเจนเลยเมื่อเทียบกับเลนส์ปกติ ครับในแง่ของการถ่ายวิดีโอตอนนี้เราอยู่ที่การทดสอบแบบ Full HD 30 เฟรม ซึ่งเป็นความละเอียดที่รองรับในการถ่ายทั้งเลนส์มุมกว้างและก็เลนส์ปกติ แน่นอนว่าในเรื่องของการกันสั่นคุณภาพถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ในเรทราคานี้กล้องตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆ ไม่ต่างจากรุ่นพี่เลยก็ตาม แต่น่าเสียดายว่าในเรื่องของการเปลี่ยนเลนส์มุมกว้างเลนส์ปกตินั้นยังต้องกดหยุดและกดอัดใหม่เท่านั้น ในตอนนี้คือถ่ายวิดีโอในขณะที่ฝนตกนะครับผมก็มีเสียงรบกวนเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่เสียงคนพูดก็ยังได้ยินชัดเจนอยู่ไม่ได้แย่อะไร ในแง่ของการซูมนั้นรองรับซูมได้ 2 เท่าแตะนะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 6 เท่าเช่นเดิมเหมือนกับตัว 4K เลย แต่ที่ชอบก็คือการจัดการพวกสีไฮไลท์ต่างๆ หลอดไฟนั้นไม่ฟุ้ง แล้วก็ยังคงจัดการเรื่องการชดเชยแสงที่มืดที่สว่างได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าเป็นเลนส์มุมกว้างนั้นคุณภาพงานวิดีโอจะเป็นอย่างไรกัน เลนส์มุมกว้างในรุ่นนี้นั้นถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือมันยังมีการใส่ auto focus เข้ามาให้แม้จะเป็นเลนส์มุมกว้างก็ตาม แน่นอนว่าเมื่อการใช้งานเลนส์มุมกว้างแล้วการกันสั่นหรือว่าคุณภาพก็จะ drop ลงไปเป็นปกตินะครับ เพราะว่าด้วยขนาดเซ็นเซอร์ชนิดเลนส์ต่างๆรูรับแสงนั้นก็แตกต่างกับเลนส์หลักด้วยทำให้เรื่องของคุณภาพอาจจะ drop ลงไป แต่ทาง vivo เองนั้นถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ใส่เลนส์มุมกว้างที่มี auto focus เข้ามา คุณภาพเลนส์นั้นเลยไม่ได้ drop ลงมากเท่าไหร่นัก ยังคงเห็นความคมชัดการจัดการแสงสี แล้วก็แม้แต่ตัวหยดน้ำฝนเองก็ตามนะครับ ถือว่าเป็นเลนส์มุมกว้างที่ถ่ายวิดีโอได้ดีรุ่นหนึ่งเลยของทาง vivo แล้วก็เมื่อเทียบกับเรทราคาประมาณนี้รุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย กันสั่นพิเศษในกล้องหลังก็ใส่เข้ามาให้ในความละเอียด Full HD นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราเดินถ่ายแบบนี้แบบปกตินั้นการกันสั่นทำงานดีขึ้นกว่าแบบธรรมดาแบบชัดเจนแม้จะเดินธรรมดาก็ตามนะครับ รวมถึงการกันสั่นเพื่อทำงานของซอฟต์แวร์ของมันถือว่าทำได้เนียนตาขึ้นนะครับในสภาพแสงแบบนี้ เรายังคงเห็นรายละเอียด detail ต่างๆของตัวอาคารต่างๆได้ดีอยู่ แต่แน่นอนว่าเวลาเรา pan กล้องแบบนี้นั้นเมื่อเปิดกันสั่นพิเศษอาจจะทำงานมีความกระตุกพอสมควรนะครับ เนื่องจากมันจะเน้นในการถ่ายแบบว่าเดินปกติถือตรงๆแล้วก็วิ่งแบบนี้จะมากกว่าเดี๋ยวเราทดสอบแล้วกันวิ่งกันดูนะครับนี่นะครับเมื่อเราวิ่งนั้นการกันสั่นจะทำงานได้ดีขึ้นแบบชัดเจนเราจะเห็นว่ามันจะคงความนิ่งอยู่มันจะโยกเยอะแบบนี้ก็ตามนะครับนี่คือแอดมินวิ่งอยู่นะฮะแต่เมื่อเราวิ่งไปแล้วแพนกล้องไปนั้นก็ต้องบอกว่าการกันสั่นก็อาจจะทำงานได้ไม่เนียนตามากนัก แต่ถ้าเดินถ่ายวิ่งตรงๆแบบนี้ถือว่าทำงานออกมาได้ประทับใจอยู่เหมือนกันนะนะครับเมื่อเราแพนกล้องมันจะเห็นความกระตุกของตัวเลนส์อยู่บ้างนะครับ แบบนี้เลย แต่ถ้าเราวิ่งแบบตรงๆแบบนี้แล้วก็วิ่งไปเรื่อยภาพที่ได้ก็กันสั่นเทพขึ้นเหมือนกันนะฮะนี่คือวิ่งอยู่นะครับ จะเห็นว่าภาพที่ได้มันจะไม่สั่นไหวเลยนะฮะนี่คือวิ่งแรงมากๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่ทุกๆค่ายก็ใส่เข้ามาให้แล้วก็พัฒนาขึ้นแบบชัดเจนเลย
นี่จะอยู่เฉยๆโอเคหันมาเล่นกับกล้องแล้วก็หยุดครับโอเค
สวัสดีเพื่อนชาว Techhangout ครับ ตอนนี้ก็ทดสอบกล้องหน้าในความละเอียด 4K 30 fps ของทาง vivo V20 นะครับผมก็ต้องบอกว่าในเวลากลางวันนั้นในเรื่องของตัวกล้องความคมชัดนั้นถือว่าทำได้ดีมากๆ เพราะว่ามันมี auto focus เข้ามาให้ เป็นไม่กี่ค่ายครับที่มี Eye Auto Focus เข้ามาทำให้เราสามารถ tracking ตัว Eye Focus ทำให้หน้าคนนั้นชัดเสมอ แล้วก็ในส่วนของข้างหลังนั้นก็จะเบลอตามระยะ depth ของตัวกล้องนะครับผมไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์แต่อย่างใดในการถ่ายแบบนี้ส่วนในเรื่องของคุณภาพการกันสั่นนั้นก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆ ส่วนตัวยกให้เป็นกล้องหน้าที่ถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งได้ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผม ในภาพนิ่งก็รองรับสูงสุดถึง 44 ล้านพิกเซล รวมถึงการถ่ายวิดีโอก็รองรับสูงสุดที่ 4K ถือว่าเมื่อเทียบกับใน rate ราคาของมันนั้นทางด้านกล้องหน้าของทาง V20 ตัวนี้ทำได้ประทับใจพอสมควรทั้งเรื่อง skin tone ความสว่างของใบหน้าการจัดการแสงสีต่างๆ รวมถึงการโฟกัสด้วย อันนี้คือยืดสุดแขนก็จะได้วิวประมาณนี้นะครับผมมี การจัดการฉากข้างหลังนั้นก็ยังไม่ได้สว่างโอเวอร์แล้วก็หน้าคนก็ไม่ได้มืดด้วย อันนี้ถือว่าค่อนข้างประทับใจ สำหรับกล้องหน้าของทาง vivo V20 รุ่นนี้นั้นถือว่าเป็นกล้องตัวเดียวนะครับกับตัวทาง V20 Pro 5G ก่อนหน้านี้ จุดเด่นของมันเลยก็คือมีระบบ auto focus เข้ามาให้ในส่วนของกล้องหน้า รองรับความละเอียดสูงสุดในภาพนิ่งที่ 44 ล้าน แล้วก็การถ่ายวิดีโอนั้นรองรับสูงสุดที่ตัว 4K 30 fps นะครับ เราจะเห็นว่าในตัวกล้องหน้าของทางรุ่นนี้นะทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แม้จะเป็นตัวที่มีกล้องทั้งหมดตัวเดียวเท่านั้น แต่ก็มาพร้อมกับคุณภาพที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เห็นได้ชัดว่ามุมมองของตัวกล้องยืดสุดแขนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ รวมถึง การจัดการแสงสีต่างๆ โทนสีของตัวภาพนั้นถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคมากๆ แล้วก็เมื่อเทียบกับเรทราคาประมาณนี้ ตัวงานวิดีโอของทางรุ่นนี้นั้นถือว่าทำออกมาได้เกินหน้าเกินตาคู่แข่งแบบชัดเจนนะครับ ทั้งเรื่องของการโฟกัส การจัดการแสงสีรวมถึงคุณภาพในการใช้งานจริง อันนี้ถือว่าเป็นส่วนที่น่าประทับใจที่สุดของทาง vivo V20 รุ่นนี้เลยก็ว่าได้ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full HD กันบ้าง แน่นอนว่ากล้องหน้าตัวนี้ไม่รองรับพวก 50 เฟรมหรือว่า 60 เฟรม จึงทำให้การถ่ายนั้นรองรับสูงสุดที่ 4K 30 fps เท่านั้น ในเรื่องของคุณภาพนั้นถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคครับ ส่วนตัวประทับใจทั้งเรื่องของการถ่าย 4K 30 fps หรือว่า Full HD ก็ตาม การจัดการแสงสีใบหน้าสี skin tone ค่อนข้างดี รวมถึงการจัดการแสง เวลามีแสงสว่างข้างหลังก็ไม่โอเวอร์ แล้วหน้าคนก็ไม่ได้มืด ส่วนนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ เป็นกล้องหน้าที่ยังคงไว้ใจได้สำหรับค่ายนี้ แล้วก็ทั้งเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง การถ่ายวิดีโอดีกว่าค่ายอื่นแบบชัดเจน เนื่องจากมี auto focus เข้ามานะครับทำให้เวลา ถือถ่ายนะครับ หน้าคนก็ยังคงชัดเสมอ เพราะว่าในรุ่นอื่นๆนั้นจะเป็น fix focus ทำให้ถือไกลไปหรือว่าถือใกล้ไปนั้น ภาพที่ได้ก็จะไม่ค่อยชัด แต่อันนี้คือเป็นโฟกัสเหมือนกล้องหลังเลย มีระยะ depth ออกมาสวยงามพอสมควรครับ ถือว่ากล้องหน้านั้นดีมากๆเลย ในส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าแบบ Full HD นะครับ ทาง vivo V20 ตัวนี้ล็อกไว้ที่ Full HD 30 fps เท่านั้นไม่รองรับ Full HD 60 หรือว่า Full HD 50 ในเรื่องของคุณภาพนั้นการโฟกัสถือว่าใช้งานค่อนข้างดีครับ มันมี eye focus หรือว่า tracking ตัวดวงตาของเราได้ทำให้การโฟกัสนั้นค่อนข้างเข้า แล้วก็หน้าคนนั้นชัดเสมอ มันเป็นไม่กี่ค่ายที่ใส่กล้องหน้าแบบ auto focus เข้ามาให้ในมือถือใน rate ราคานี้ถือว่าเกินหน้าเกินตาเรือธงรุ่นอื่นแบบชัดเจน แล้วก็เป็นรุ่นที่กล้องหน้าทำได้ดีมากๆตัวหนึ่งแม้จะเทียบกับรุ่นที่ rate ราคา 20,000 หรือว่า 30,000 เลยก็ตาม อันนี้ต้องขอชมว่าทาง vivo นั้นเน้นเรื่องกล้องหน้าแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ทั้งเรื่องของ skin tone การกันสั่น หรือไม่ว่าจะเป็นการที่รองรับฟีเจอร์ทั้งเรื่องของการละลายหลังการกันสั่นพิเศษก็ใส่เข้ามาให้ค่อนข้างครบเลยทีเดียว ในเรื่องของการสั่นพิเศษนั้นก็จะเป็นการ crop ภาพลงมานะครับได้แค่ประมาณนี้นี่คือยืดสุดแขนแล้ว ส่วนในเรื่องของการกันสั่นก็รองรับที่ Full HD นะครับผมทำให้ ภาพที่ได้ถือว่าใช้งานได้โอเคพอสมควรแต่เมื่อเราวิ่งนั้น การกันสั่นก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบวิ่งดู นะครับอันนี้คือวิ่งแล้วแต่ในเรื่องของการกันสั่นนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายๆค่ายก็พยายามใส่เข้ามาบ้างแล้วนะครับ แม้ว่าจะเป็นเรือธงรุ่นกลางหรือว่าในรุ่น V20 รุ่นนี้ก็ตาม ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้ในความละเอียด Full HD ด้วย ถือว่าจุดที่ค่อนข้างประทับใจ และก็การที่มี auto focus เข้ามาทำให้แม้จะเปิดโหมดการสั่นพิเศษก็ตามในเรื่องของการโฟกัส การโฟกัสความคมชัดนั้นถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆครับ สำหรับฟีเจอร์การกันสั่นพิเศษทาง vivo V20 Pro รุ่นนี้ใส่เข้ามาให้ด้วย แต่มันจะเป็นการ crop ภาพเอานะครับทำให้มุมมองของตัวกล้องนั้นแคบกว่าเดิมแบบชัดเจน แต่ข้อดีของมันก็คือมีการใส่ eye tracking หรือว่า eye auto focus เข้ามาให้ทำให้แม้จะเปิดการสั่นพิเศษก็ตามแต่เรื่องของคุณภาพการโฟกัสนั้นยังคงไว้ใจได้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ ทำงานได้ดีกับระบบกล้องหน้าทำงานแบบ auto focus ได้รวมถึงเมื่อเราวิ่ง หรือว่าเราเดินพวกนี้ครับ การกันสั่นพิเศษก็ยังคงทำงานอยู่อันนี้คือสภาพแสงน้อยแน่นอนว่าเมื่อเราวิ่งนั้นการกันสั่นอาจจะทำงานได้ไม่เทพมากนัก แต่เมื่อเวลากลางวันนั้นถือว่าระบบการสั่นอันนี้ถือว่าทำงานได้ดีมากๆเลย เป็นอีกระบบหนึ่งที่หลายๆค่ายก็พยายามใส่เข้ามานะครับ แม้ว่าจะเป็นแสงน้อยอาจจะใช้งานไม่ได้มากเท่าไหร่นัก แต่ในเวลากลางวันนั้นถือว่าใช้งานได้แล้วก็ไว้ใจได้พอสมควรเลย นอกเหนือจากการถ่ายแบบทั่วไปแล้วก็มีการถ่ายแบบ bokeh แบบซอฟต์แวร์บ้างนะครับ ในครั้งนี้ก็รองรับการถ่ายสูงสุดที่ความละเอียดที่ HD เท่านั้นหรือว่า 720p นะครับทำให้ในเรื่องของคุณภาพอาจจะไม่ได้ใช้งานได้ดีเท่าไหร่นักนะครับผมเพราะว่าเป็นการใช้งานซอฟต์แวร์แล้วก็เรื่องของความคมชัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าใครในเรื่องของคุณภาพแน่นอนว่าตัว Full HD หรือ 4K มันก็มีระยะ def ของมันอยู่บ้างแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างจากค่ายอื่นแบบชัดเจนเลยในรุ่นนี้ ครับนอกเหนือจากการถ่ายแบบละลายหลังก็จะมีการถ่ายแบบดูดสีบุคคลเข้ามาให้นะครับทำให้คนนั้นค่อนข้างเด่น แล้วก็ตัวฉากหลังนั้นเป็นแบบขาวดำนะครับ ลอง tracking ตัวนิ้วดูจะเห็นว่าพอใช้งานได้นะครับ แต่แน่นอนว่าเป็นระบบซอฟต์แวร์อาจจะใช้งานแบบว่าไม่ได้เทพมากนะ แต่ก็พอแก้ขัดได้ รวมถึงในเรื่องของ software effect นั้นก็จะเป็นรองรับที่ HD หรือว่า 720p เช่นเดียวกันกับการละลายหลังนั่นเอง แต่ส่วนตัวนั้นในการถ่ายแบบธรรมดาถือว่าคุณภาพใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็เทพมากๆเลยครับทาง vivo V20 ตัวนี้ทำได้ใกล้เคียงกับ V20 Pro รุ่นพี่เลยนะครับผมกล้องหน้าก็เป็นตัวเดียวแต่เป็นถึง 41 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะครับ การถ่ายกล้องหน้าแล้วก็รองรับในการถ่ายแบบ Portrait หรือว่า bokeh ในการละลายหลังนะครับ จะเห็นว่าความละเอียดนั้นยังคงรองรับที่ตัว 720p หรือว่า HD เท่านั้น แต่การละลายหลังก็ยังไม่สามารถปรับความเบลอหรือว่าอะไรได้นะครับ เป็นการระบบคำนวณให้เองนะครับ จะเห็นว่ามัน tracking นิ้วมือได้อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ผมเบลอตัวซอกนิ้วได้ค่อนข้างโอเคเลย แต่ในแง่ของความละเอียดในการใช้งานจริงที่อย่างที่บอกไปว่ามันยังไม่ค่อยเทพเท่าไหร่นัก มันน่าจะเป็น Full HD ได้แล้วนะครับ แต่ฟีเจอร์ในการ track พวกขอบคนหรือว่าเส้นผมอะไรพวกนี้ทาง vivo V10 ทาง vivo V20 ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับ ครับสำหรับการทดสอบอันนี้เป็นการทดสอบในการดูดสีบุคคลนะครับ ผมทำให้ฉากหลังนั้นเป็นขาวดำนะจะเห็นว่าทาง vivo V20 เองนั้นก็ใส่ฟีเจอร์นี้เข้ามาให้ด้วยนะครับ แต่มันเสียดายว่ารองรับในแค่ความละเอียด HD หรือว่า 720p เท่านั้นนะครับ มันจะดูดสีตัวคนที่เราถ่ายแล้วก็ทำให้background ข้างหลังนั้นเบลอนะครับ จะเห็นว่ามีการ tracking มืออยู่ได้บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็อาจจะมีมึนๆอยู่บ้างเพราะว่าเป็นการใช้งานซอฟต์แวร์ในการทำนะครับ แต่ในเรื่องของความละเอียดในการใช้งานจริงๆนั้นถือว่าน้อยไปนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นแค่ HD เท่านั้นนะครับ เอาไปขยายต่ออะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้เทพมากนัก แต่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ใส่เข้ามาสำหรับทาง vivo V20 นะครับ ตัวนี้ถือว่าใกล้เคียงกับทาง V20 Pro 5G ที่ออกมาก่อนหน้านี้แบบชัดเจนเลย